โทษทีนะ แตก แตกสาม ง้อยิงหัว ง้อยิงหัว เฮ้ย หัวแตก ไอ้ขี่ช้าดูดิ โอ้ยชาร์จไงวะ โอ้โหอัดตัว ตัว เดี๋ยวผมลองเอ็มพีชาร์จดู อ๋อ โอเคครับก็ สวัสดีท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาเล่นเกม นะครับวันนี้ คราวที่แล้วนะครับผมใช้ BlueStacks 4 นะครับวันนี้ผมจะมาลองใช้ Bluestacks 5 นะครับดูที่ว่า Bluestacks 5 มันลื่นจริงหรือไม่ ก็ คือผมอยากลองมากเลยอ่ะ คือ BlueStacks อ่ะมันแบบ มันเล่นเกมได้ลื่นนะทำงานแบบพวกแบบระบบ Android นะอุ้ยลองดูกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอลองไปปรับก่อนนะอุ้ยโหลดเร็วด้วยวู้ฮู้ ลองโหลดเร็วด้วยนี่กด X เอ้ยเหมือนเดิมอ่ะ เหมือนเดิมอ่ะ อันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมลองปรับก่อนนะ อุ้ยอย่างลื่นอ่ะ เดี๋ยวผมลองเล่นดูกัน ตอนนี้ frame rate ก็ผมอยู่ที่34นะไอ้อันนี้แบบผมไม่ได้เปิด frame rate นะทำไมมันขึ้น34 3.3เองเหรองงมากเลยนะก็เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูดีกว่านะคือมันใช้ได้จริงหรือไม่อ่ะ มันหรือว่ามันลื่นไหมอ่ะนะอันนี้ผมใช้30ไว้ก่อน อุ้ยโหลดโคตรเร็วมากมันลื่นจริงด้วย นะ ลื่นมากเลยนะครับผม ลื่นจริงๆด้วยลื่นจริงๆด้วย อ๋อดูดิโคตรลื่นจัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราการของสไตล์การเก็บของนะครับ โอ้ อันนี้ผมเล่นในใช้แป้นพิมพ์ ของในตัวโน้ตบุ๊กนะนี้ผมไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดนะ เดี๋ยวผมไปฆ่าก่อนนะ โทษทีนะ แตก แตกสาม ง้อยิงหัว หัวชัดเลย ง้อยิงหัว หัวแบบหนึ่งเบกหน่อยนะครับก็การที่จังหวะในการเล่นนะครับก็ frame rate ก็ประมาณสูงสุด39นะครับก็39นะตอนนี้ลดลงอยู่ที่33นะครับอุ้ย BlueStacks 5อย่างแบบนี้โอ้โหผมน่าใช้เลยนะ แค่ผมแบบ BlueStacks 4มันแบบโอ้มัน lag จริงอ่ะแต่มัน lag ที่ผม stream สดนะ เดี๋ยวลองลากหัวดิโอ้ลากไม่ได้โทษทีนะผมลากไม่เป็น <laughs> แต่ผมลากหัวแค่สองตัวไง นะครับผม ยืมสกัดหน่อยดิ เดี๋ยวผมไปเก็บกระสุนก่อนนะ หากระสุนลูกกระสุน AR เฮ้ยหัวอีกแล้ว เฮ้ย หัวจริงๆว่ะ คือมึงหัวแบบ พอกันได้อยู่อ่ะ โอ้เจอคนว่ะ เฮ้ยหัวแตก เฮ้ยอันนี้ผมยิงหัวแตกนะ เสียชีวิตอ่ะ เดี๋ยวผมลอง MP ใช้ดูดิ โอ้ยชาร์จไงเนาะ โอ้โหอัดตัว ขอโทษนะอันนี้ผมอัดตัวไม่ค่อยเป็นอ่ะ มันมีตัวอยู่2ตัวว่ะ โอ้โหโหคน เยอะจัดเลยคน วันนี้ผมเจอตัว เฮ้ยเจอบอทเลย เดี๋ยวผมเอา MP ใช้ดู อ๋อ ลากแบกขนาดยาวเลยโอ้โห ใจเย็น มันลากยากอ่ะเราต้องเข้าระยะประชิดหน่อย ถึงผมจะลากได้เพราะว่า M8 มัน โอ้โหผมไม่น่ายิงเลยผมขึ้นสังหารรัวเลย งั้นลอง MP ดูดิ MP ให้ผมดูแล้วกัน เดี๋ยวผมเข้าไปตามเสร็จแล้วยังไงต่อตามเสร็จแล้วแล้วก็ นี่ไง หัวแตกไปตี นี่ไงหัวดอกหนึ่งนะครับผม หัวดอกหนึ่งนะครับจังหวะนี้ โอ้โหสังหาร สังหารนะครับผมจังหวะนี้ หัวดอกหนึ่งนะครับกดหัวดอกหนึ่ง นี่ไงหัวแตก หัวแตก โอ้โหสังหาร เดี๋ยวเราจะรีบเข้าวงดีกว่านะครับเพราะว่าผมเล่นนอกบอกไม่ค่อยไหวเพราะว่าผมไม่มี skill นะ เดี๋ยวลองหาตัวนึงเอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้หนึ่งตัว สองตัวยิงหัวสองตัวนะครับผม เฮ้ยลื่นจัดเลยอ่ะคนดูมันลื่นมากเลยอ่ะ คือเอาจริงๆมันลื่นมากนะครับ โอ้โห คือแบบ โอ้โห ผมชอบเลย คือชอบมากนะ คิวไปทั้งหมด 26 คิวนะ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวผมลองไป เอ้ย ผมเจอศัตรูอ่ะ นี่ไง 54 ยิงหัว ยิงหัวรัวคุณดู เอ้ย ยิงหัวมากเลยนะ เดี๋ยวกด 4 ดูดิ กด 4 ก็เหมือนกันกับมาเป็น BlueStacks 4 อ่ะ เฮ้ย ผมเจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เอาตัวนี้ว่ะ โอ้ตัวนี้มันยิงยากว่ะ โอ้ตัวนี้ เหลือ4ตัวแล้วอ่ะ 5 2เหลือ1ตัวนึงไปไหนอ่ะ ผมเจอแล้วตัวเดียว เรียบร้อยบูย่านะครับผม อันนี้บูย่า ก็ ตอนนี้คือผมไปใช้บัญชีชั่วคราวนะ ก็ผมมาลองใช้โปรแกรมหนึ่งนะ ก็คือโปรแกรมชื่อว่าโปรแกรม BlueStacks 5 นะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้ล่างนะก็คือว่าคลิปนี้ผมไม่มีสปอนเซอร์นะ อันนี้คลิปนี้ผมมาลองเฉยๆนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย